หนังสั้นเราชื่ออะไรดีอะ
นนทรีสีกรีน ควีนจักรวาลคู่ขนาน Train to ขุนตาล ตำนานหมอเกษตร
ลุงเป็นจังไดดีขึ้นอยู่บ่หึ
พิเศษเตยแก้ว ดื่มน้ำด้วยสาบานด้วยเตยแก้วกันดีกว่า
ฟังแล้วหัวจะปวด Go to America.
พี่รู้สึกยังไงบ้างเหรอครับ ที่ได้สูดโอโซนในชั้นบรรยากาศสตราโทสเฟียร์
พี่ไม่ใช่นกกระสาขาวนะ
จะไปรอพี่เขาเอานี่ก็เอาด้วยเหรอ ทำหนังเนี่ยมันยากกว่าตอนพ่อพาออกทะเลไปจับปลาซะอีกนะ
สมัยนี้เนี่ยนะ เป็นยุคเมตาเวิร์สแล้ว ทุกอย่างอะง่ายดายยิ่งกว่าธานอสดีดนิ้วอีก
พี่ตายใจเย็นๆอีกุ้งคุยคุยกับผมก่อน นี่จำหมอได้ไหมใจเย็นก่อนเฮ้ย อย่าอย่า
แล้วมีใครเป็นอะไรไหมครับ โห นี่มันตื่นเต้นยิ่งกว่าดูหนังมาเวลอีกนะครับเนี่ย
อุ้ยขอโทษ What the fuck แรงไปปะ
เรื่องแค่นี้เอง
กินตองตึงใจเย็นๆก่อน
พวกแกแม่งไม่มีวันเข้าใจฉันอะเพราะพวกแกแม่งพวกเดียวกัน
เฮ้ย เลิกทำหน้าทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยได้แล้ว
พวกแกมาสายไปห้าวินาที
เฮ้ยตองตึง
ตองตึง
พี่ถ่ายให้ไหม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หนังเราจะชื่ออะไรกันดีอะ
KUniverse
KUniverse จักรวาล แห่งการแบ่งปัน
เชียบ